ผมติด ไว้เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ อะไรอะเราพูดถึงเรื่องของความจริงที่คุณจะได้เจอในตลาดหุ้นแล้วใช่ไหม มันมีคำศัพท์หนึ่งที่ผมข้ามไปก็คือ ขายหมู ขายหมูก็คืออาการที่ประมาณว่า หุ้นขึ้นไปแล้วอะแล้วก็โอ้มีกำไร เยอะเลย สมมติว่าสักประมาณสัก 10% 12% 20% ก็ได้อะให้มันดูเวอร์ๆหน่อย 20% แล้วเรารู้สึกว่าอุ้ย ไอ้แบบเนี้ยมันเยอะมากอย่างเช่นช่วงของ Big C ที่ผ่านมา ที่ผมรับไปประมาณสัก114บาท นะ114บาทผมซื้อไป200หุ้น ประมาณนั้นแหละเสร็จแล้ว ซื้อไปด้วยอารมณ์ที่ว่าเอ้ยน้ำท่วมตอนนั้นนะแล้วก็สถานการณ์มันก็ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่แต่ Big C เนี่ยได้คาฟูมาแล้ว เราก็ดูประเด็นนี้แค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวราคาไม่วิ่งเนี่ย มันก็น่าจะถูกพอที่จะซื้อได้แล้วนะโอเคก็เลยซื้อ พอซื้อไปปุ๊บขึ้นมา นิดหน่อย เดี๋ยวก็ลงไปอีก ขึ้นมานิดหน่อยเดี๋ยวก็ลงอีกเราก็รู้สึกว่าก็เป็นเรื่องของธรรมดาอยู่แล้วตลาดหุ้นมันต้องขึ้นขึ้นลงลง แต่มีอยู่วันหนึ่งมันขึ้นมา120แล้วก็ขึ้นมา140 160เอาไงดีอะ ผมก็คิดว่า เราซื้อด้วยเหตุผลที่ว่ามันถูก แล้วก็ เราก็คิดว่า160 บาทโอเคบวกค่าฟูบวกอะไรไปแล้ว เดี๋ยวมันแพงไปแล้วนะไม่เอาดีกว่าไปเล่นตัวอื่นมั่ง ผมก็แอบเก็งกำไรเหมือนกันนะผมไม่ได้ว่าเป็นแนว value investor อย่างเดียว เมื่อรู้สึกว่ามูลค่ามันเพิ่มขึ้นมาแล้วแล้วก็ ไปเล่นตัวอื่นดีกว่าที่ตัวอื่นเนี่ยช่วงนั้นสถานการณ์เนี่ยยังคลุมเครืออยู่ ก็มีโอกาส ที่มันจะดีดขึ้นมา ก็เลยทิ้งบิ๊กซีไปที่ราคา160กว่า60กว่าเนี่ยแหละจำไม่ได้60เท่าไหร่ แล้วพอจากนั้นไม่นานเป็น180 190ไม่หยุดเนี่ยหน้าด้านไปต่อเป็น200มันโอ้โห อารมณ์เนี่ยเขาเรียกขายหมู ประหนึ่งว่า ขายไปแล้ว แล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะหยุดแล้วล่ะ แต่มันกลายเป็นว่าพอขายแล้วปุ๊บหุ้นวิ่งต่อ ซึ่งมันก็ ในระยะเวลาที่ลงทุนมานะ ในช่วง 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมเจออย่างเงี้ยไม่ต่ำกว่า10 ครั้ง แล้วก็มันก็เป็นอย่างนี้จริงๆไม่ว่าคุณจะขายที่ราคาไหนนะ มันอยากจะขึ้นมันก็ขึ้นต่อ แสดงว่าเราไม่ได้อดทนรวยถูกไหม <laughs> แทนที่จะอดทนพร้อมที่จะรวยไปกับมันเอ้ยเราก็ไม่ยอมอดทนแต่อดทนที่จะถือต่อเวลาหุ้นมันแดงเนี่ยเรายังหน้าด้านอดทนกันอยู่ได้ ทำอะไรก็ไม่ทำสักอย่าง พอทีเขียวปุ๊บนี่อยากขายขึ้นมาทันที มันก็เป็นซะอย่างนั้นเนาะ ไอเรามันจะบอกว่าเป็นแมงเม่ามันก็ยังได้อยู่นะ <laughs> โอเคแต่ว่ามันเป็นเรื่องของสัจธรรมนะที่คุณต้องเจออยู่แล้วถ้าคุณเล่นหุ้นในแบบที่เก็งกำไรเนี่ย ซื้อมาขายไปเนี่ยคุณต้องเจออยู่แล้วแต่ถ้าเป็นคนที่เขารักในตัวของบริษัท ที่เขารักเนี่ยเขาไม่ได้รักที่บริษัทหน้าตาเป็นยังไงนะแต่เขารักในเรื่องของการบริหารจัดการที่ดี product ที่ดี เขาเรียก business governance มีการมีธรรมาธิบาลที่ดี เขาก็อยู่ เก็บไปเรื่อยๆซื้อไปเก็บไปอะไรเงี้ย ฉะนั้นขายหมูตกรถเลยไม่เคยเกิดขึ้นกับเขาอยู่แล้ว อันนี้มันเรื่องของประเด็นวันนี้บ้างดีกว่า ผมจะไม่ขออนุญาตพูดถึงตัวพอร์ต การลงทุนอะไรเงี้ยว่าลงทุนกองทุนหุ้นน้ำมันทองคำอะไรเงี้ย ขอพูดประเด็นนี้ก่อนเรื่องของหุ้นก่อน เพราะว่าเป็นเรื่องที่ผมเจอมามีประสบการณ์แล้วก็น่าจะมาแชร์ให้ฟังง่ายที่สุด มีคำกล่าวหนึ่งเขาพูดว่าที่กลต.เขามักชอบพูดเลยนะ ประมาณว่าเราจะบริหารให้ นักลงทุนทุกท่านมีสิทธิเท่าเทียมกัน ก็คือบริษัททุกบริษัทต้องเปิดเผยข้อมูลต่อกลต.อะไรเงี้ยแล้วก็กลต.จะเป็นคนควบคุม แต่จริงๆแล้ว ถ้าท่านสังเกตดูให้ดีนะ ท่านจะเห็นว่า ข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีข่าวที่เกี่ยวกับหุ้นตัวนั้นหุ้นตัวนี้ ตัวโน้นตัวไหนสักตัวหนึ่งไปโผล่ในหน้าหนังสือพิมพ์ก็มี บนเว็บไซต์ข่าวหลายๆที่ก็มี แล้วก็ใน research ของโบรกเกอร์ก็มี ท่านเชื่อไหมว่า ลองสังเกตดูแล้วกัน พอเขาเสนอข่าวเสร็จ สักพักเป็นข่าวดีนะส่วนใหญ่จะเป็นข่าวดีไม่ใช่ข่าวร้าย หุ้นก็จะขึ้น พอทุกคนรับรู้แล้วเนี่ยว่าเฮ้ยมีข่าวดีออกมาปุ๊บหุ้นก็จะขึ้นดีดขึ้นไป แล้วเชื่อไหม พอสักแป๊บหนึ่งไม่ถึงครึ่งวันหรือรุ่งเช้าก็จะมีข่าว ของบริษัท ที่ว่านั่นน่ะที่ออกข่าวนั่นน่ะที่ว่าเป็นข่าวนะ ออกมาให้ข่าวกับกลต.แล้วก็ชี้แจงว่าที่ข่าวออกไปที่นั่นที่นี่ที่นู่นโดยอ้างว่า ผู้บริหารของบริษัทออกมายืนยันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่เป็นความจริง ขอให้ นักลงทุนทุกท่าน โปรดเข้าใจหรืออะไรสักอย่างแล้วก็ลงท้ายเซ็นชื่อ ไอ้แบบนี้มัน ผมไม่รู้นะ ผมไม่เคยซื้อตามข่าวแบบนี้อยู่แล้ว ก็เลยไม่รู้สึกว่าอะไรแต่เพียงแต่ว่ามันทำให้ฉุกคิดขึ้นได้เฮ้ยคุณแค่สะบัดปลายปากกานิดเดียวคุณก็แก้ข่าวได้แล้วเหรอแล้วไอ้คนที่เขาซื้อไป ขึ้นไปติดดอยอยู่ข้างบนล่ะ ก่อนที่คุณออกมาแก้ข่าวแล้วหุ้นลงเนี่ยเขา แล้วจะรับผิดชอบเขายังไงอะ กับข่าวที่คุณเขียนลงไป อันนี้ผมว่ามันขึ้นอยู่กับจรรยาบรรณนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์แล้วก็ จิตใจความโลภ ของนักลงทุนท่านนั้นๆด้วย ที่วิ่งเข้าไป ซึ่งผมก็เตือนเสมอนะว่าเฮ้ยของจริงเนี่ยมันคือกำไรขาดทุนมันคือพื้นฐานบริษัทมันคือ product มันคือการบริหารจัดการที่ดี นะครับ สิ่งที่ผมจะพูดก็คือเรื่องของสิทธิและความไม่เท่าเทียมกันของผู้ถือหุ้น คุณอย่าคิดนะครับว่า คุณรู้ทัน เจ้ามือคุณรู้ทันเจ้าของบริษัท หรือคุณตามเกมทัน มัน คุณไม่รู้หรอกว่าคุณกำลังสู้กับอะไร เพราะว่าผมเคยมีประสบการณ์ตรงนี้มาก่อน มีบริษัทแห่งหนึ่ง นะครับ ไม่ต้องเอาตัวย่อไม่ต้องเอาคำขึ้นต้นแต่ถ้าใครอยากรู้เนี่ย ถ้าไปอบรมกับผมเนี่ยผมก็จะเล่าให้ฟัง ผมมีโอกาสได้เข้าไปทำงานแล้วก็ มีโอกาสได้คุยกับผู้บริหาร หลายๆท่านที่ได้เข้าไป แล้วก็มีข่าววงใน นี่ ไม่ใช่ข่าวที่ออกมาจากใครนะเป็นข่าวที่ ผมเนี่ยแหละเป็นคนไปถามผู้บริหารเองว่าหลัง XD ซื้อเพิ่มได้ไหม หรือควรปล่อยหรือยังไงสถานการณ์เป็นยังไงบ้างน้ำท่วม ซึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งผมได้รับ เมสเสจว่า ให้ขายทิ้งทั้งหมด เพราะว่า ต้นทุน ของเทอมเนี้ย ของ Q1 เนี่ย มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันเยอะ ผิดปกติ ทำให้กำไรลดลง อันนี้พูดกันบนโต๊ะอาหารนะอยู่ใกล้ๆกันเลยติดกันเลย พอได้ยินคำนี้เท่านั้นแหละครับผมก็โทรบอกทุกท่านเลยที่ถือหุ้นตัวนี้อยู่ ให้ทำการขายทิ้งซะ ไม่ต้องรีรอเลยเพราะว่า คือเรารู้จักผู้บริหารท่านนี้เป็นการส่วนตัวแล้วก็ค่อนข้างที่จะ คุยเรื่องหุ้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยบ่อยฉะนั้นเนี่ยก็มีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่ง แล้วสิ่งที่ท่านบอกก็เป็นความจริง เพราะว่าก่อนที่งบกำไรขาดทุนจะออกเนี่ยหุ้นได้ปรับลงไปแล้ว ส่วนหนึ่งนะ โดยที่ท่านไม่รู้ตัวเลยว่า อะไรข่าวอะไรก็ไม่มีทำไมหุ้นลงมาได้ขนาดนี้ ถ้าคนที่ขายทิ้งไปก่อนเนี่ยก็โชคดีไปครับ แต่มันจะมีอย่างนี้ก็คือหลังจากงบออกมาแล้วเนี่ย หุ้นยังสามารถลงไปได้อีก เพราะอะไรครับมันก็เพราะมันเหนือความคาดหมายของคน อะไรที่เหนือความคาดหมาย หรือต่ำกว่าความคาดหมายเนี่ย จะสร้างเอฟเฟกต์ กับมูลค่าหุ้นเป็นอย่างมาก ฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านหวังว่า ท่านจะเป็นคนคุมเกมเองในตลาดหุ้นเนี่ยเป็นเรื่องยากมาก เพราะว่าสิทธิความเท่าเทียมกันของทุกคนน่ะต่างกัน ผมยังมีโอกาสได้คุยกับนักลงทุนหลายท่านเลยนะซึ่งพี่ๆน้องๆเขาก็เป็นญาติๆของผู้บริหารบริษัทนู้นบริษัทนี้เป็นเพื่อนเป็นโอ้ย ผมเชื่อว่าวงในมันมีอะครับแน่นอนยังไงก็ต้องมีเพราะผมเองก็เจอมาเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยมันปฏิเสธยากที่ทุกคนเนี่ย จะมีสิทธิเท่าเทียมกัน และต่อถึงให้รู้ข้อมูลเท่าเทียมกัน การวิเคราะห์วิจารณ์หรือใช้วิจารณญาณหรือใช้เซนส์ในการที่จะบอกว่าอนาคตของหุ้นตัวนี้จะโตขึ้น ก็ต่างกันอีก ฉะนั้นพื้นฐานของความเป็นจริงแล้วเนี่ย ท่านควรที่จะ โยนพื้นฐานของความเป็นจริง ว่าหุ้นจะเติบโตได้มากน้อยแค่ไหน หรือ เกิดจากปัจจัยอะไรบ้างที่จะเกิดความเสี่ยงกับต้นทุนและกำไรและก็รายได้ของบริษัท ให้ใช้ โอกาสหรือเวลาในการที่จะ หาข้อมูลตรงนี้ดีกว่า ส่วนถ้ามีโอกาส ผมไม่ขอพูดถึงเรื่องจรรยาบรรณอะไรแล้วกันนะ มันเป็นสัญชาตญาณของนักข่าวด้วยผมว่านะเพราะผมเคยเป็นนักข่าวมาก่อน นักลงทุนทุกท่านเนี่ยถ้ามีเวทีมีโอกาสที่ได้ถาม ต่อหน้าผู้บริหารผมว่าท่านสมควรที่จะถาม เพราะว่าข้อมูลตรงนั้นแหละเป็นข้อมูลที่สำคัญที่สุดที่ท่านจะนำมา พิจารณาแต่อยู่ที่ว่าน้ำหนักเนี่ยน่าเชื่อถือมากแค่ไหน อันนี้ขึ้นอยู่กับ ประสบการณ์ของท่านแล้วล่ะ ฉะนั้นเนี่ยในทุกๆเวทีที่มีการทำ ที่มีเวทีให้สอบถามผู้บริหารได้ไม่ว่าจะเป็น Opportunity Day หรือ เวทีที่ ประชุมผู้ถือหุ้น อันนั้นเป็นเวทีที่ผมว่าท่านต้องไป เพราะเป็นโอกาสที่ท่านจะได้ถามคำถามโดนๆคำถามที่ท่านอยากจะถามจริงๆ นะครับ ก็ โดยสรุปก็มีประมาณนี้แหละฉะนั้น ผมถึงบอกท่านว่าท่านอย่าเชื่อ ในใครที่มาบอกท่านไม่ว่าจะเป็นโบรกเกอร์เป็นข่าว หรือเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่ามัน เกมนี้มันพลิกได้ แล้วเขาทำกันง่ายมากเขาแค่พลิกเกมพลิกกระดาษลบแล้วเขียนใหม่ ท่านเข้าไปก่อนท่านก็ซวยแล้ว ผมว่ามันไม่คุ้ม เรามาศึกษาเรื่องของพื้นฐานของหุ้นกันดีกว่า เอาให้มันแบบ ให้ท่านอธิบายง่ายๆได้ว่าไอ้บริษัทเนี้ยทำมาหากินอะไรรายได้มาจากไหน ต้นทุนของเขาคืออะไรและกำไรมันจะเกิดจากอะไรได้บ้าง ผมว่าอย่างเงี้ย ถ้าท่านซื้อหุ้นท่านนอนหลับสบายเลยหุ้นจะตกหุ้นจะขึ้น ท่านก็ไม่จำเป็นต้องสนใจ ขอให้เก็บมันให้ได้มากที่สุดก็พอและเมื่อมันมาก มากพอที่มันจะ ทำให้ สร้างผลกำไร ของท่านในพอร์ตได้นะ วันหนึ่งที่ตลาดเห็นคุณค่าของมันปุ๊บ มันจะโตอย่างน่าอัศจรรย์แล้วท่านจะแปลกใจ ว่า จาก10ล้านเป็น100ล้านเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไง